สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวสามัคคีนะครับแล้วก็สามัคคี วี ไอ พี สองแนวทางนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางลาวสามัคคีเนาะผลออกวันที่ ยี่สิบสอง ผลที่ออกนะครับ ออก สองหกแปด เก้าสอง นะครับ ผมเขียนไปตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับ สอง หกแปด เก้าสอง นะครับสำหรับสามัคคี เรามาดูสามัคคี วี ไอ พี นะครับผลออก สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง ศูนย์สอง นะครับสองห้าหนึ่งศูนย์สอง ก็มาดูชุดวินนะครับชุดวินก็ <coughs> ชุดวินก็เข้าแค่เลขสองเลขหกเนาะนะครับสองกับหก ไม่มีเลขแปดนะครับมีแต่เลขเจ็ดก็พลาดไปแต้มหนึ่งนะครับ ส่วนวิ่งโลดนะครับวิ่งโลดก็ใครนำไปวิ่งไปโลดเข้านะครับ เข้าที่เก้าสองเราผมจับไปสี่สองเต็มๆเลย นะครับไม่เข้า เข้าเก้าสอง เพราะว่าเนี่ย แต่ว่าผมจับวินพิเศษให้เนาะนะครับ สมาชิกที่ติดตามผมอยู่ผมก็เคยจับให้นะครับแต่ว่าหลังนี้ผมไม่ได้จับแนวทางให้นะครับ พอบาง เอฟ ซี บางท่านบอก เลขมันเยอะนะครับผมก็เลยพยายามตัดเลขให้ให้เหลือน้อย นะครับเนี่ยเลขเด่นผมก็พูดเสมอนะครับว่าสามัคคีกับสามัคคี วี ไอ พี นะครับมันชอบสลับกันออก บางทีเลขเด่นมันก็อาจจะมาด้วยกันนะครับผมก็พูดนะครับ ก็มันมาด้วยกันจริงๆเก้าสองเก้านะครับ ส่วนชุดนี้ก็สองศูนย์ นะครับออกสองห้าหนึ่งศูนย์สองนะครับ ชุดวินผมมีเลขศูนย์ มีเลขห้านะครับแต่ว่าไม่มาด้วยกันเนาะนะครับ ก็แค่มี ติดไว้ในเอมีติดในชุดวินนะครับก็ถือว่าชุดวินของผม วันนี้สองแนวทางหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษ ท่านที่ใช้ชุดวินด้วยนะครับ ส่วนวิ่งโลดนะครับก็ตัวเข้าตัวเน้นเลยนะครับใครนำศูนย์ไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ก็เจาะให้ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้ากระโดดออกไปข้างหน้า นะครับกระโดดหลบไปข้างหน้า <laughs> มันหลบเรา เราคำนวณไม่เข้า ผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะตัวเจาะนะครับก็เข้าแค่วิ่งโลดแล้วก็ วิ่งโลดอย่างเดียวนะครับขอเลขเด่นมาด้วยกันทั้งสองแนวทางเลยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับวันที่ ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสามวันนี้ก็ น่าจะมีลาวพัฒนาด้วยนะครับมีลาวพัฒนาด้วยวันนี้ วันที่ยี่สิบสาม เดือนสี่ ครับ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด กับลาวสามัคคี แล้วก็ สามัคคี วี ไอ พี นะครับ สองแนวทางนะครับวันนี้ใครได้ฮานอยบ้างวันนี้ตอนนี้ตอนที่ผมกำลังอัดนี้ฮานอยพิเศษออกไปแล้วนะครับรอบพิเศษออกไปแล้วนะครับ ก็เข้าเต็มๆเลยเนาะนะครับสมาชิกท่านใดที่ติดตามแนวทางของผมทุกคลิปเนาะอาจจะเห็นนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ ถือว่า เข้า ตรงๆเลยนะครับทั้งสี่วิ่งโลดแล้วก็ตัวเจาะสี่แปดเน้นสี่แปด เสียดายสามตัว นะครับหนึ่งมันไปเป็นเจ็ดซะนะครับ ผมให้สามตัวที่ชุดเดียวด้วยนะหนึ่งสี่แปดมันออกเจ็ดสี่แปด สำหรับฮานอยพิเศษ ก็ถือว่าถ้า เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สมาชิกที่ติดตามผมอยู่นะครับถ้าท่านดูทุกคลิปเนาะนะครับถ้าเล่นฮานอยหรือว่านำฮานอยไปใช้ ก็ถือว่าวันนี้พิเศษเข้าเต็มๆเลยนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปนี้คือพิเศษออกแล้วนะครับ ยังไม่ได้ดู ปกติยังไม่ได้ออกนะครับ ครับก็มาตามสามัคคี วี ไอ พี เอ ลาวสามัคคีกับสามัคคี วี ไอ พี นะครับ วันนี้ชุดวิน ผมให้ที่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สี่นะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สี่ จุดวินนะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ ศูนย์กับห้าเจอศูนย์กับห้าอีกแล้วผมก็ไม่อยากจะขยับแต้มให้เอยขยับเลขเด่นให้นะครับ ถ้าตามแนวทางของผมนะครับสูตรของผมที่ผมคิดคำนวณนะครับ ก็จะ ถ้าได้เลขเด่นนะครับไม่ว่าตัวไหนจะเป็นศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่งยันศูนย์ เก้านะครับต้องบวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับสำหรับสูตรของผมนะครับ ถ้าบวกเพิ่มหนึ่งแต้มมันก็จะได้เลขหก นะครับได้เลขหก ฉะนั้นใครจะนำหกไปใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้เนาะหรือว่าจะยึดเลขเด่น นะครับยึดเลขเด่นที่ผมลงให้แค่สองตัวก็พอนะครับไม่ต้องไปเพิ่มเติมนะครับแต่ผมก็เขียนให้ดูเฉยๆเพราะว่า สูตรมันเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข เลขห้านะครับ เน้นให้ที่เลขห้า ชุดวินก็ตามนี้เลย กับใครต้องการเพิ่มเติม ที่ผมไม่ได้เจาะให้นะครับก็เจาะเอาเองก็ได้นะครับก็อยู่ในชุดวินนั่นแหละนะครับก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ศูนย์ก็ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่นะครับถ้าเล่นศูนย์ ถ้าเล่นห้าก็ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่นะครับฉะนั้นผมจะเลือกจับให้เฉพาะเลขห้านะครับ หรือว่าจะเพิ่มเติมเป็นห้า หกอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ผมขอจับให้สี่ชุดนะครับ ก็จะเป็น ห้า หนึ่ง ห้า สอง ส่วนเลขหกผมจับที่เลขหกนะเลขศูนย์ผมไม่ได้จับนะครับผมจับที่หก หนึ่ง ขอไปครับหก ห้า หก ห้าแล้วก็หก ศูนย์เลยนะครับ สามตัวจับให้ชุดเดียวนะครับผมจับไปที่ สอง หก ห้า นี่คือสามัคคีนะครับตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ เน้นให้สองชุดนะครับเน้นให้สองชุด ก็จะเป็น ห้าสอง กับหกห้า ตัวที่ผมเน้นให้นะครับห้าสองกับหกห้า ช่วงนี้ผมขอเติมสีนิดนึงนะครับเพราะว่า ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบในการเขียนนะครับเพราะว่าการเขียนซ้ำๆบ่อยๆนะครับช่อง YouTube ว่ามันจะเป็นการลงคลิปซ้ำนะครับ นะก็ตามนี้นะครับสำหรับสามัคคี กลับไปกันต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับสามัคคี วี ไอ พี ผมให้ที่ ชุดวินนะครับเจ็ดแปด ผมเขียนผิดเลยเนาะ ก่อไปครับผมจับไปที่สามแปดนะครับเลขเด่นไอชุดวินสามแปด สามแปด สามแปดสี่ สองสี่ห้านะครับ ใช่เหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ กับสามแปด หนึ่ง สองห้า สำหรับสามัคคี วี ไอ พี นะครับเลขเด่น ก็คือสามกับแปด เน้นในที่เลขแปด กับเน้นในที่เลขแปด ก็จะเป็น แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า เดี๋ยวผมขอติดเลขสามไว้ชุดหนึ่งนะครับเลขสาม ก็จะเป็น ครับก็จะเป็นสามผมจับให้ที่สามเก้านะครับ นะครับจุดหนึ่งสามเก้า ซึ่งเลขเก้าไม่ไม่มีในชุดวินนะครับมีเฉพาะเลขเด่นนะครับ ส่วนสามตัวจับให้ชุดเดียวก็คือ ห้า แปดหนึ่งหรือห้าหนึ่งแปดก็ได้นะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือหนึ่งแปด นะครับแล้วก็แปดห้า ส่วนตัวนี้ผมก็เน้นในชุดนี้นะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับจับเอาในชุดวินเลย เราผมก็จับไปแค่นี้นะครับ ครับแนวทางนะครับที่ลงให้เนาะก็มีเข้ามีหลุดนะครับแนวทางไหนถ้ามันหลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี นะครับในวันที่ ในวันที่ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสาม เดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ